มื้อนี้ก็ มา ตัดไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะครับเนาะหน่อไม้เลี้ยงที่เราเฮ็ดไว้นะครับ มันไปจุดนี่เดี๋ยวตัดไปนี่ เอาครับไป เอาครับมาเบิ่งหน่อไม้ นี่นะครับ เบิ่งครับหน่อไม้ หลายครับ กองกันพะเนินเอาสามกอนี่ก็พอแล้ว ตาย หมดหลายเอาเลย หมดหลายหมดหลาย ทำมาแล้วเขาก็ปอกครับ การปอกครับ บ่สำนานเท่าไหร่เลยครับเนี่ย แค่นี้แหละ นางเอกครับนางเอกสำนานครับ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 คุณนะ อ้าวเริ่ม นางเอกเขาก็เป็นคนปอกครับ ปอกหน่อไม้ครับ ดูหน่อยาวปานใดวะ สูงกว่าคนครับ บ้องมันก็เอาครับก็เอิ้นบ้องนะครับนั่นเด้อ บ้องมันครับ เรานางเอกเราเสียนครับ เสียนหาหน่อไม้ขายครับ ไม้หวกนี่ป๊วบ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 แล้วครับเวลาเผาอะ แต่ว่าอัน คนเบาพระเอกคนเบานี่ก็โอ้ยแล้วเท่านั้นครับ บ่ได้ประโยชน์หยังครับ <laughs> เฮ็ดงานหนักๆพอได้ครับ แต่หาหน่อไม้ปีนป่ายเนี่ยโอ้ย แล้วครับ แล้วใดครับ อืม สัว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 เราก็เซาะอันเขียวๆออกนะครับเนาะ เซาะออกเซาะออกเซาะออก เวลา อันนี้เวลาเรามาหาเนาะครับเนาะ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็ขั้นตอน จักหน่อไม้ครับ แล้วก็อีเป็นนางเอกกับยายครับที่อยู่ มา อยู่บ้านนะครับมาอยู่นำ เรา หาหน่อไม้ครับ แถวบ้านเราบ่ค่อยมีครับหน่อไม้เราออนซอนหลาย ออนซอนคือภาษาไทยเอ้ยหยังล่ะฮึ หยังเนาะคิดบ่ออก คนคิดออกก็ค่อยคอมเมนต์มาเลยเด้อครับเด้อออนซอนนะ ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าจั่งใด อืม ถึงป่าถึงเขาถึงดอยบ่ค่อยเว้ามันคนภาษากลางเนาะ มันก็เลยคิดออกยากได้ครับ <laughs> ว่าครับสูงกว่าคนครับหน่อไม้ <laughs> บ้องมันเราก็เอา ก็บ่ได้ไปหาไกลแล้วครับอยู่นำไร่นำภูเฮานี่นะ มันเป็น วิธีถนอมอาหารนะครับเนาะ ของคน เทิงดอยเนาะ เฮ็ดกันไปหากันไปครับ หาอยู่หากินครับเบิ่งนอนี่ครับว่าสูง อ่าครับโอ้ยได้ตั้งหลายพี่น้องไอ้พวก ปานเอซีเปียกอะ หมดแล้วละเหลืออีกหนึ่งเนาะ ไปหาบ้านหาบ่ไกลดอก หอมไปได้อยู่ดอก <coughs> หมดนะครับ หลายคักหลายแน่หน่อไม้ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเอาหน่อไม้ส้มไปกิน ยามบ่มีครับ อย่างว่าแล้วครับช่วงนี้โควิด มามากันยากครับ ก็บ่เป็นหยังครับ ปีหน้าฟ้าใหม่หรือว่ามีโอกาสก็แวะมาครับ นี่พาไปเอาครับหน่อไม้ หรือว่าเฮ็ดหน่อไม้ถุงก็มีครับหลายหลาย ปีนี้อุดมสมบูรณ์ครับเห็ดก็หลาย หน่อไม้ก็หลาย แต่ว่ามันเป็นโรคนี่นะครับ หาคงหาขายก็ยากครับ นางเอกก็จัดเรียงใส่คุใส่หยังไปแล้วครับมัน ขึ้นไปฟักครับบ้านเอิ้นจัก ภาษาไทยเรียกฟัก ฟักเป็นเส้นเป็นเส้น สับแม่นบ่ สับสับสับบ่แม่นครับขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ภาษาไทยเอิ้นสับให้เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับเนาะ เสียงลูกน้อยก็เอิ้นฮึมฮึมฮึมอยู่พุ่นครับพ่อครับพ่อครับอยู่พ่อครับ บ่มีลูกแล้วครับ เป็นล้านเป็นเลนครับเลี้ยงไว้ครับ ถ้าวันข้างหน้า เขามาเลี้ยงเฮาบ่เลยอย่างใดบ่เนาะครับเนาะ เลี้ยงไว้เบิ่งเลี้ยงไว้นี่ แต่หมาเฮาก็ยังเลี้ยงดอกเนาะครับเนาะ แม่นพี่แม่นน้องก็ได้ เลี้ยงเอาครับ ไปครับ เดินทาง บ้านก็ไม่ไกลแล้วครับใกล้ๆนี่ล่ะ เห็นเลยไปนะพี่น้องเอ้ยมาช่วยเด้เห็นว่าก็ได้ มาช่วยเอาหน่อไม้ไปกินได้ครับเด้อ ไป ครับ เอาครับ มาฮอดบ้านแล้วครับหน่อไม้จาก ฟัก สับ เทกบ่ฮะ เทกอยู่ดอก
One, two, เจ็ด เจ็ด เจ็ดนี่
ครับ พ่อถ่ายวิดีโออยู่เข้ากล้องบ่ ถึงบ้านถึงช่อง จัดการฟัก
มาไป มาไป มาไป
ครับ น้ำไปรถ
มาไป
ครับ
มาไป
ครับ ดู ลูกมีหลานมาเล่นน้ำแหน่ ตัวน้อยๆครับ
มา มา
ครับ
มา
<laughs> ไปได้แล้ว ฟักไปเรื่อยๆครับฟักจนเบิดเนี่ยแล้วก็ แช่น้ำไว้ครับ ประมาณคืนหนึ่งครับแล้วก็บรรจุ ไว้กินในหลายปีครับ ถึงขั้นตอนบรรจุเดี๋ยวผมมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกใหม่ ขั้นตอนฟักก็ครับ ขั้นตอนสับหน่อไม้ จากหน่อไม้เนาะบ้านน้ำนาว หลังจากที่เราเฮ็ดเรียบร้อยครับ ได้ หนึ่งถัง อีกสองคุครับ เราก็เปิดน้ำใส่ แช่ไว้แบบนี้ สองคืนหรือหนึ่งคืนครับ
มาที่ลูกมา
แล้วเราก็บรรจุภัณฑ์ มันใส่ควัดครับนะ มาน้อยมานำ เป็นอันกันสำเร็จครับ
เซ่ให้น้ำท่วม มานี่ลูกมาเร็ว บาย ออกมา เอามาลูกเอามา
แช่ให้น้ำท่วมหน่อไม้ไว้ครับ
หัว อืมเก็บ แม่ได้มาจับแสงให้แม่ได้เหรอ อ่ะจับไว้เออ
อ้าวหมาน้อยก็อยากช่วยครับ
จับไว้
หมาน้อยๆก็อยากมาช่วยนะครับ เปิดน้ำใส่ไว้ครับ ให้มันเต็ม วันนี้มีพระเอกน้อยมาครับหลังจากที่เรามีแต่นางเอกครับ มีพระเอกน้อยมาด้วยครับวันนี้นานเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มไปทั่วแล้วครับ
ใส่อันนี้ลูก
ได้สามคู่ครับ อืมเอา
พออันนั้นพอแล้วลูกพอแล้ว ใส่สองอันนี้
พระเอกน้อยๆมาช่วยงาน
นี้ด้วยอันนี้ด้วย อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
โอเคนะครับเมื่อนี้ก็ สำนี้ครับประมาณนี้ครับแล้วก็ เอาก็ แช่น้ำไว้
รออีกสองคืน
สองคืนก็ใส่บรรจุภัณฑ์ครับเดี๋ยว พามาเบิ่งใหม่นะครับเด้อ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ